ออมสิน เร่งโอนเงินเยียวยาภัยโควิดคืนลูกค้า ที่ค้างจ่ายเงินกู้ หลังเงิน 5,000 บาทเข้าบัญชีแล้วถูกระบบตัดชำระหนี้อัตโนมัติ โดยจะเร่งโอนเงินคืนลูกค้าตามเจตจำนงของเงินเยียวยาภายในระยะเวลา 7 วัน พร้อมประสานกระทรวงการคลังและธนาคารกรุงไทย ขอรายชื่อผู้ที่ได้รับอนุมัติเงินเยียวยาในรอบต่อไป เพื่อตรวจสอบและระงับการตัดเงินในบัญชีชำระเงินกู้ ดร.ชาติชาย พยุหวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่า ตามที่มีผู้ลงทะเบียนมาตรการเยียวยาที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ได้รับเงินช่วยเหลือจำนวน 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือน ได้แจ้งเลขบัญชีเงินฝากธนาคารออมสินในการขอรับเงินโอน ซึ่งต่อมาได้มีการอนุมัติเงินเยียวยาพร้อมกับเงินเข้าบัญชีครั้งแรก 5,000 บาทแล้ว แต่ปรากฏว่าไม่สามารถเบิกถอนเงินจากบัญชีได้นั้น เนื่องจากระบบบัญชีธนาคารได้มีการนำไปหักชำระหนี้เงินกู้ที่เป็นหนี้ค้างชำระโดยอัตโนมัติ ซึ่งเป็นระบบที่สถาบันการเงินทั่วไปใช้เช่นกัน ที่สำคัญระบบไม่สามารถทราบได้ว่าลูกค้าท่านใดที่ได้ลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยา 5,000 บาท ตามมาตรการช่วยเหลือของรัฐบาล ซึ่งธนาคารออมสินต้องขออภัยลูกค้ามาณโอกาสนี้ด้วย จากกรณีดังกล่าว กระทรวงการคลัง ธนาคารแห่งประเทศไทย และธนาคารออมสิน ได้หารือร่วมกันโดยให้เร่งดำเนินการคืนเงินเข้าบัญชี ให้กับลูกค้าที่ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ให้สามารถเบิกถอนเงินได้ เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์และเจตจำนงของเงินเยียวยาที่รัฐบาลมอบให้ประชาชน โดยขอให้ลูกค้าที่ถูกหักเงินในบัญชีดังกล่าว แจ้งเรื่องได้ที่เว็บไซต์ธนาคารออมสิน www.gsb.or.th ซึ่งจะเป็นช่องทางพิเศษในการแจ้งเรื่อง ขอคืนเงินเยียวยา 5,000 บาท ที่ถูกนำไปหักชำระเงินกู้อัตโนมัติ หรือศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ธนาคารออมสิน โทร 1115 ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 13 เมษายน 2563 เป็นต้นไป โดยธนาคารจะเร่งดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากภายใน 7 วัน ทั้งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นสำหรับการเบิกจ่ายเงินเยียวยาของลูกค้ากลุ่มดังกล่าวต่อไปนี้ ธนาคารออมสินได้ประสานกระทรวงการคลังและธนาคารกรุงไทยจำกัด ขอรายชื่อผู้ที่ได้รับอนุมัติเงินเยียวยามาตรวจสอบและ ไม่นำไปหักบัญชีเพื่อชำระเงินกู้โดยอัตโนมัติ ต่อไป